สวัสดีครับก็อยู่กับ AUM SOLO กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้มาอยู่ในเกมแฮปปี้คนเลี้ยงหมูนะครับ วันนี้ก็ได้มีทำการแบบ อัพ patch มาครั้งยิ่งใหญ่เลยนะ แล้วก็มีหมูพิเศษ เพิ่มเข้ามามากมาย แล้วก็มีกิจกรรม มากมายนะครับผม โอเค ไปดูกิจกรรมกันก่อนดีกว่าเลย กิจกรรมนะครับก็จะมี อ้าว หมูโจรสลัด3ตัวแรกหมูพิเศษลึกลับนะ ไม่ใช่หมูพิเศษดิหมูลึกลับ1ตัว ครับผมเอามา3ตัวมาแลกเปลี่ยนเป็นหมูลึกลับได้นะครับผมกิจกรรมนี้ใครมีหมูโจรสลัดก็ จัดเลย อันนี้น่าจะเป็นหมูออมสินหรือเปล่า กิจกรรมที่2ก็เหมือนกันครับเหมือนกับหมูโจรสลัดครับเอาหมูออมสิน3ตัวครับแลกเป็นหมูลึกลับ เป็นหมูออมสินทองนะ1ตัว โอเคครับเพื่อนๆก็มาแลกกันได้เลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมพาไปดู คอลเลกชันหมูใหม่นะโอเคครับก็มีหมูนี่เพิ่มมา เยอะแยะเลยนะตรงหมูม่วงนี่โอ้โห หลายตัวมาก นี่ หมูทอง นี่จะมีหมูทองแล้วก็ โอ้ยหมูอะไรเนี่ยสีแดงเนี่ยพื้นหลังสีแดง น่าจะเป็นหมูแบบพิโคตรพิเศษนะ <laughs> เดี๋ยววันนี้ผมจะมาผสมพันธุ์หมูกันว่า ผมมีอยู่ประมาณ300เพชรผสมสัก2ตัว ดูซิว่ามันจะ ได้หมูพิเศษอะไรนะครับผมว่าจะได้หมูพิเศษตัวใหม่หรือไม่นะ เดี๋ยวเรามาดูกันโอ้ตอนนี้ฟาร์มหมูเราก็เต็มเลยนะ18ตัว ผมต้องขายไปก่อน เพื่อที่จะ เอาหมู มาผสมพันธุ์ให้ได้นะ นี่ หมูปักหมูอะไรเนี่ย ขายไปก่อน ใส่กล่องขายไปเลย ขายไป โหนี่ผมก็มีหมูโจรสลัดอยู่2ตัวนะขาดอีก1ตัวเดี๋ยวจะแลกให้เพื่อนๆดูถ้าผสมได้ก็ จะแลกให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ ขายอีกตัวไป ขายให้หมดขายกินโอเคเดี๋ยวดูน้ำยามีเร่ง บำรุงครรภ์2อัน เดี๋ยวต้องไปซื้อน้ำยาปรับยีนมาเพิ่มโอเคซื้อน้ำยาก่อนแล้วกันน้ำยาปรับยีนขวดละ80จัดมา2ขวด ได้ไหม3ขวดไป โอเค แล้วก็ บำรุงครรภ์ไปอีก1จะทำ3ตัวนะมาดูกันครับว่าจะ ได้หมูพิเศษแบบไหน นางฟ้าก่อนเลย ผสมพันธุ์ ต้องผสมแบบแพงๆหน่อยนะ เอาแบบโหยตันเท่าไหร่เนี่ย แพงๆ 50,000ดูก่อน ดูก่อน นางฟ้าละกัน 50,000 จัดไป ผสมไปเลยครับ 3 ตัว ดูซิว่าเราจะได้หมูพิเศษอะไรมาบ้าง ดูก่อน หมูแพนด้าละกัน 50,000 ไป ถ้าได้หมูพิเศษมานี่ ของดีเลยครับ นี่เอาหมูน้ำแข็งก็ได้ เฮ้ย แมวแมวแมว หมูอะไรดี โอ้ 50,000 มันมีแต่ตัวอะไรก็ไม่ค่อยชอบเลย หมูหมาปักละกัน จัดไป โอเคครับ เราก็ จัดการใส่น้ำยา นี่ ปรับยีนก่อน 1 ตัว ใส่น้ำยาไป ปรับยีนอีก 1 ตัว ใส่ให้ครบทุกตัวเลยนะ 3 ตัว ไปอีก 1 ตัว แล้วก็บำรุงครรภ์ไปครับ มันจะออกมาสัก2ตัวนะ ถ้าเราใช้น้ำยาบำรุงครรภ์ นี่ใช้ไปเลย ใช้ไปครับ 3 ตัวดูสิ โอ้โห ถ้าใครแบบงบเหลือๆก็ จัดไป1คอกเลยนะ มันต้องเหลือพื้นที่ไว้6ตัว ผมต้องขายหมูทิ้งเพื่อรอเวลา พื้นที่ว่าง4แล้ว ขายไปอีก 1 ตัวไป ขายไปเลย เดี๋ยวเหลือไว้สัก5ช่อง โอเคครับ เราก็ ปรับยีนเรียบร้อยนะ อีก6ชั่วโมง เดี๋ยวผมจะปล่อยเวลาให้ประมาณ เหลือประมาณ3ชั่วโมง แล้วผมก็จะมาเร่งคลอดเอานะ มันก็จะคลอดมาเลย โอเคครับ รอเวลาครับ ผ่านไป3ชั่วโมง เดี๋ยวผมจะมาเร่งคลอด ต่อนะครับ ติดตามกันด้วยนะครับผม โอเคครับ เมื่อกี้เกือบแบบจะออกไว้อยู่แล้วครับ ปิดคลิปไปอยู่แล้วนะ ไปเจอเพื่อนแบบ นี่เลย เพื่อนไม่ยอมให้อาหารหมูนะกำลังจะขโมยหมูเพื่อนมาก่อนนะ แต่เพื่อนจะถูกขโมยซะเปล่า มีหมูโจรสลัดด้วยนะ โจรสลัดลึกลับอ่ะ เรียบร้อยเสร็จ ขโมยมาไว้ก่อนเลย หมูของเพื่อนเองครับ เรียบร้อยนะนี่ ได้แล้วหมูโจรสลัด ลึกลับมาอยู่กับเรา โอเคครับก็ให้อาหารไปก่อนเลยนะ ไม่แตกต่างมากนะ มีแค่ผ้าคลุม แต่ตาสองสีว่ะ โอเคครับเดี๋ยวไป รอดูหมูคลอดกันได้เลยนะ ว่าจะได้ตัวอะไรกันบ้าง โอเคครับโอ้โห ผมก็ได้ทำการนี่ ขโมยหมูเพื่อนมานะ โจรสลัดด้วย แบบต้องเอา3ตัวมาผสมกันนะถึงจะออกมาเป็นไอ หมูลึกลับตัวนี้ โอเคเดี๋ยวผมจะเอามาเก็บไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมันจะโดนขโมยไงไม่ใช่อะไรเลยเอามาเก็บไว้ โอเคครับแล้วก็มาดูหมูของเรานะครับที่ผสมไว้3ตัว ก็ น่าจะเลยไป ประมาณ3ชั่วโมงแล้วเลยมา3ชั่วโมงกว่าแล้ว เดี๋ยวผมจะใช้น้ำยาเร่งคลอดนะ เพื่อให้ได้หมูเลยทีเดียว3ตัวนะครับผม มาดูกันว่าจะได้ตัวอะไรกันนะครับผม เอาตัวไหนก่อนดี มีอยู่3ตัว เหลือ2ช่อง โอเคเอาตัวนี้ก่อนแล้วกันใช้น้ำยาเร่งคลอดนะ อ้าวน้ำยาเร่งคลอดเดี๋ยวต้องไปซื้อก่อน ไอเทมไป น้ำยาเร่งคลอดระดับต่ำ3อัน 3อันก็น่าจะคลอดได้แล้วนะถ้าเกิดมันต่ำกว่า3ชั่วโมงอ่ะ มาลองดูกันเลยว่าเราจะได้ตัวอะไรกันนะครับ ไปตัวแรก หมูอะไรออกมา หมูอะไรออกมาครับ โอ้โหหมูกระต่ายกับ หมูกระต่ายกับหมูชนเผ่านะ เคให้หารไปก่อน เดี๋ยวโดนขโมย โอ้ยออกมาเป็นหมูอมตะนะใช่ไหมเดี๋ยวต้อง โอ้โห แล้วเราจะขายไอ้2ตัวไหนดีเนี่ยเดี๋ยวขายไอ้หมูธรรมดาก่อนเลยนะตัวผู้ไป ขายไปเลยขี้เกียจแปรรูป เฮ้ยแต่ แปรรูปดีกว่ามั้ง เสียดาย มันเสียดาย แปรรูปไปเลย2ตัว โอเคครับผมก็ได้ทำการแปรรูปไปแล้วโอ้โห ได้เงิน1ล้าน โอเคจะได้มีพื้นที่หมูนะ เดี๋ยวขอรีก่อน1ที โอ้โห หมูบึมเลยนะ นี่ครับ ได้มาใหม่2ตัว หมูกระต่ายกับ หมูชนเผ่า โอเคครับ เรายังเหลือ หมูตั้งครรภ์อีก2ตัวนะ เหมือนเดิมครับ ใช้น้ำยา เร่งคลอดขั้นต่ำ ระดับต่ำสิ ไป ปึ๊บ ตัวอะไรออกมา เอ้า ไม่ได้หมูพิเศษนะ โอ้ย หมูอะไรเนี่ย หมูจินนี่ <laughs> นึกว่าหมูมันม่วง ตัวซะม่วงเลยนะ อีกตัวหนึ่งก็เป็นหมู หมูผมจุกนะ โอ้โห โอเคครับ ให้อาหารไปเลย อันนี้ได้มาซ้ำผมก็จะขายทิ้งนะ ขายไปเลย เอาละครับ เหลืออีก1ตัว น้ำยาเร่งคลอดระดับต่ำ ไป ตัวอะไรออกมาครับ โอ้โห ได้ โห หมูปักนะ หมูปักกับ หมูกระดูก ไป ให้อาหารก่อน ไปเลย ทีเดียว ก็ได้เป็นหมู แบบเดิมนะ <laughs> ไม่ได้หมูพิเศษไอ ตัวอื่นเลย ยังเป็นเซตเดิมอยู่ โห อยากได้หมูโจรสลัดมาอีกสักอันหนึ่ง จะได้เอาไปแลกให้เพื่อนๆได้ดูกันนะ แต่อันนี้ผมขโมยเพื่อนมาไง เดี๋ยวส่งคืนเพื่อนทีหลังให้มันโตก่อน เดี๋ยวเพื่อนมันโดนขโมย เดี๋ยวขอดูคอลเลกชันหมูก่อน นี่ที่ได้มาเพิ่มคือหมูจินนี่นะ โอ้โห แล้วก็นี่ ตัวอื่นยังไม่ได้เลยนะ โอ้โห ผสมกันยังไงเนี่ย หมูทองไอ้พวกเนี้ย ใครมีสูตร เฟี้ยวๆนี่คอมเมนต์มาเลยนะ โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเคครับ ลาไปก่อนครับ บาย